วันนี้ก็มาเลี้ยงวัวนะครับ เจ้าปอน วันนี้วันที่ 5 นะครับ 5 ก.ค. นะครับ ได้กินอะไรเนาะ จีจี้ครับเจ้าปอนนะครับ อีมืดอยู่ข้างใน ได้กินอะไรเนาะ ไปเร็วนุ่น จีจี้ อะไรเนี่ย โอ้ อะไร อย่าบอกนะ ขึ้นต้นไม้แล้ว จีจี้ ตัวนี้เห็นนกก็เห่านะ จีจี้นี่ <laughs> ได้กลิ่นก็เห่า เห่ากลิ่น จีจี้ แต่ก่อนเฝ้ารถ เฝ้าบ้านอย่างเดียว ช่วงหลังๆ พามากัดงูติดใจเลย มาทุกวันนะครับ ไปดูข้างในครับ มาเลี้ยงวัวในป่านะครับ โอ้ย ถึงไหนแล้ว ไปไหนหมดแล้ว อย่าบอกนะ ลงนาข้าวแล้ว โอ้ย บูทก็รั่วนะครับ โอ้โห มันมาในไหนเนี่ย ขึ้นต้นไม้นู่น มืด โอ้ หา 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 ต้นไหน ต้นไหน จีจี้ อันนี้อีมืด จีจี้มาแล้ว จีจี้ ต้นนี้บ่ ต้นไหน กำลังหาครับ เดี๋ยว นี่คือนาข้าวคนนะครับ เจ้าปอนอยู่นู่น เจ้าปอน นู่น นู่น อะไรเนาะ ได้กลิ่นอะไร งูหรือว่าแลนนี่ นี่ปอน งูหรือว่าแลน 2 นาทีแล้ว เร็ว เจ้าปอนนะครับ น่าจะเป็นกลิ่นร้อนครับ ผมว่า เจ้าปอน ผมว่าต้องอยู่ในนาข้าวเนี่ย ผมว่า โอ้ เห็นแล้ว นู่น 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 โอ้ ของแท้ครับ นู่น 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 โอ้โห ของแท้เจ้าปอนครับ โอ้โห ของแท้ครับ โอ้โห สุดยอดเลย ตามกลิ่นนี่ สุดยอด โอ้ย ดูครับ ของแท้ครับ คลิปยาวครับ ดู ดู เร็ว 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 โอ้ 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 ปล่อยไป ปล่อยไป โอ้ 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 เร็ว เร็ว โอ้ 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 ปล่อยไป โอ้โห ไปดูเร็ว ดู ดู <laughs> โอ้ย เกือบกัดมือคนครับ โอ้ นาข้าว นาข้าว ลืม นาข้าว ปล่อยไป พอ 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 พอแล้ว